สวัสดีทุกคนครับ ช่อง ฮาร์ทบีท รถไฟไทยที่ติดตามทุกคนนะครับ ขอขอบคุณมากที่ตอนนี้ช่องเราจะครบ 140 คนแล้ว ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง ฮาร์ทบีท รถไฟ วันนี้จะมาชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ จากข่าวที่ว่า ในภาคใต้เนี่ยมีน้ำท่วม ตั้งแต่ตรงสถานีชะอำนะครับ ถึงสถานีอะไรผมไม่รู้อะแต่ตรงสถานีชะอำนั่นแหละโดนท่วมนะครับ ตอนนี้รถไฟสายใต้เนี่ย ล่าช้าไปหลายขบวนมาก โดยเฉพาะเที่ยวล่องเนี่ยจะล่าช้าเยอะมาก บางขบวนตอนนี้เพิ่งไปถึงกรุงเทพด้วยซ้ำ อย่าง170เนี่ยเพิ่งจะไปถึงนะครับ ยะลากรุงเทพ นี่เป็นบรรยากาศยามกลางคืนนะครับของสถานีรถไฟชุมแสง ผู้คนอาจจะไม่เยอะเท่าตอนเช้านะครับ แสงไฟที่เห็นอยู่นั้นก็คือรถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์ สำหรับใครที่ขอขบวน8มานะครับผมถ่ายไว้ให้แล้ว ลงคลิปไว้แล้วนะครับไปดูได้ ตอนนี้ภาคใต้เนี่ยน้ำท่วมเส้นทางรถไฟสายใต้แค่2สถานีนะครับ จากสถานีชะอำไปถึงสถานีอะไรวะผมไม่รู้อ่ะ ผมจำได้แค่สถานีตรงช่วงสถานีชะอำนี่แหละ มันท่วมนะครับ รถไฟต้องไปช้าๆใช้ความเร็วประมาณแค่5กิโลนะครับ5กิโลต่อชั่วโมง ค่อยๆไปนะครับแล้วก็ผ่านไป ตอนนี้ขบวน170เพิ่งจะไปถึงกรุงเทพ สำหรับใครนะครับที่รอขบวน9ถึง51ผมตอบตรงนี้เลยนะครับว่าจะไปถ่ายในวันเสาร์ที่15ตุลาคม2565ซึ่งในวันนั้นจะเป็นการใช้หัวจักรอุลตร้าแมน นำร่องรถด่วนหน่วยพิเศษก่อน สายเหนือมี910 1314สายอีสาน2324 2526สายใต้3132 3738 8384 8586นำร่องไปนะครับในแต่ละสาย คำถามที่คาใจของผมคือสายเหนือนี่แหละ เอาเฉพาะสายเหนือนะครับแล้วด่วน5152ล่ะทำไมไม่เปิดใช้ งงมาก ทำไมไม่เปิดใช้ผมไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าใครรู้ว่าแต่ก่อนรถด่วน51เนี่ยกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ย แต่ก่อนมันเป็นรถธรรมดากลางคืนหรือเปล่า ก่อนที่จะมาเป็นรถด่วน คอมเมนต์ด้านล่างได้ครับบอกได้ไม่มีปัญหาอะไร คอมเมนต์เลยครับไม่มีปัญหาอะไร แสงไฟมาแล้วนะครับ รถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์ 211 กำลังมานะครับ ใครที่รอถ่ายรถหัวจักรอุลตร้าแมนในวันนั้นมารอได้ครับ สถานที่ก็คือรถไฟนี่แหละ จะเป็นสถานีไหนก็ได้ในสายเหนือ อย่างเช่น ชุมแสง พิจิตรพิษณุโลกได้ครับ ไม่มีปัญหา 211กำลังมานะครับ
ที่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรดลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านหากหลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถท้องถิ่นเรียกว่าขบวนที่408ผ่าน
รถท้องถิ่นของใครหลายๆคนนะครับ เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ
ในเวลาสิ่งของสัมภาระของท่านที่จัดมาที่หน้าขบวนรถเป็นที่เรียบร้อย
ใครที่รอถ่ายหัวจากอุลตร้าแมนมารอได้เลยครับ ผมอยู่ชุมแสง
โดยสารตรวจสอบ
สำหรับคนที่อยู่ใกล้เคียงอย่างเช่นรังสิตดอนเมืองรังสิตบางเขนบางซื่อสามเสนกรุงเทพรอถ่ายได้ครับ
รถเป็นที่เรียบร้อย
นี่นะครับ ผู้คนก็อาจลงไม่เยอะเท่าไหร่
ขบวนรถที่จะเข้าเทียบชานชาลาสถานีลำดับต่อไปเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวที่
แสงไฟมานู่นนะครับ รถธรรมดา 211 กรุงเทพสะพานหิน
มีผู้โดยสาร
109 ยังไม่มานะครับ ตอนนี้
ชานผู้โดยสาร
109 เพิ่งผ่านสถานีรถไฟขาวทองมานะครับ
โดยสารเร็ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จัดมา
ใครรอถ่ายหัวจากอุลตร้าแมนคอมเมนต์ได้ครับ
ต่อการโดยสาร
มารอชุมแสงได้ครับ ฮ่าฮะผมรอถ่าย ขอชี้แจงไว้ตรงนี้นะครับว่าตั้งแต่ขบวน 9 ถึง 51 จะถ่ายในวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคม 2565 นะครับ โอเค รอขบวน 211 กัน